ระหว่างตรวจดูสถานการณ์ไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวขอบคุณ และชื่นชมต่อการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลจากกองทัพสิงคโปร์ที่นำโดยพันโทมาเซลซู หัวหน้าชุดปฏิบัติการดับไฟป่า ซึ่งนำกำลังพลทั้งหมด ห้าสิบสาม นาย พร้อมเฮลิคอปเตอร์ชีนุกสองตัวและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง มาร่วมปฏิบัติหน้าที่กับฝ่ายไทย
ด้วยความสัมพันธ์อันดีในระดับของทหารมิตรประเทศด้วยกันใน ในกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยขณะนี้ทางกองทัพ สิงคโปร์ก็ได้ส่งเครื่องบินชีนุกมาสองลำนะครับพร้อมกับถุงน้ำเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการดับไฟป่าต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่ง มีการประสานกันจริงๆแล้วตั้งแต่สองวันที่แล้วเนี่ยการประสานกันเนี่ยเพียง เพียงประมาณเพียงแค่ชั่วโมงเดียวนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสิงคโปร์ตอบรับ นะครับแล้วก็ส่งเครื่องบินที่ขณะนี้แต่ที่ผ่านมาสองวันที่แล้วเนี่ยมีการฝึกโคบไทเกอร์อยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ ให้มาสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องภารกิจในเรื่องของไฟป่า
นายทหารฝ่ายอำนวยการกองทัพสิงคโปร์ทำงานประสานกับฝ่ายไทย รับฟังข้อมูลสถานการณ์ไฟป่าในแต่ละวัน จากเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกำหนดพื้นที่เป้าหมาย ก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเช้าและบ่าย โดยมีภารกิจหลักในเรื่องของการดับไฟป่า พันโทมาเซลซูกล่าวถึงความร่วมมือจากรัฐบาลสิงคโปร์ในครั้งนี้ เป็นไปตามคำร้องขอของรัฐบาลไทย ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันมาอย่างยาวนาน
Uh, essentially, what we provide is the Chinooks are able to carry a water bucket that uh, carries up to five thousand liters of water. So if there are huge fires or medium-sized fires, we are able to put that out more easily uh, as compared to a, a smaller size helicopter. Uh, at the same time, because of the lift capacity of the helicopter, we are able to bring large numbers of troops to places that may be inaccessible to the road transport.
พันโทมาเซลซูกล่าวถึงปฏิบัติการช่วยเหลือดับไฟป่าในครั้งนี้ ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่กองทัพสิงคโปร์เข้ามาช่วยเหลือด้านบรรเทาภัยพิบัติ โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กองทัพสิงคโปร์เข้ามาให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ในช่วงเหตุการณ์สึนามิที่จังหวัดภูเก็ต ขณะที่ผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง เห็นว่า ความร่วมมือด้านบรรเทาภัยพิบัติ หรือ เอช เอ ดี อาร์ ของสิงคโปร์ในครั้งนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ของความร่วมมือช่วยเหลือด้านพิบัติภัยในอาเซียน
คิดว่าตอนนี้เป็นกำลังเป็นเป็นจุดเป็นจุดเริ่มนะครับที่อาเซียนเนี่ยจะมีความร่วมมือกันในเรื่องเกี่ยวกับ เอช เอ ดี อาร์ ในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มที่ดีที่เราเริ่มมีการช่วยเหลือกันแล้วนะครับโดยการที่เมื่อได้รับการประสานงานไปเนี่ยสิงคโปร์ซึ่งเป็นอยู่ในกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ยเมื่อเห็นว่าเป็นภัยพิบัติด้านนี้ปุ๊บก็รีบมาช่วยเหลือซึ่งเป็นความร่วมมือกันที่ดีนะครับไม่ใช่ระหว่างประเทศเท่านั้นเขาที่มาร่วมมือเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพด้วยนะครับของกองทัพอากาศสิงคโปร์กองทัพบกกองทัพอากาศหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับในการที่จะประสานในเรื่องของ เอช เอ ดี อาร์ ต่อไปในอนาคตครับ
หลังการจัดตั้งกลาโหมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อรับผิดชอบปัญหาความมั่นคงรูปแบบใหม่ รัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนได้กำหนดให้ความร่วมมือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติหรือ เอช เอ ดี อาร์ เป็นหนึ่งในกรอบความร่วมมือด้านความมั่นคงที่สมาชิกอาเซียนต้องให้ความช่วยเหลือหากถูกร้องขอจากประเทศสมาชิก